สวัสดีครับผมนุชาและมอนิเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายนะครับแบบแพ็คคู่นะครับ2รายการ 2รายการนะครับจะเป็น KOMATSU ทั้งคู่นะครับได้แก่นะครับ PC 50 UU นะครับขีด2รถไซส์5ตันนะครับ lot number NO 1633นะครับอีกสินค้าอีกรายการนะครับเป็น KOMATSU PC นะครับ35 MR ขีด2นะครับเป็นรถไซส์ขนาด 3.5 ตันนะครับ lot number 1622นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเชิญท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย นะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับที่ปิดการขายนะครับคือแบบแพ็คคู่นะครับมีด้วยกันมา2รายการแต่วันนี้นะครับคือผมขอรีวิวแบบเทียรายการในรายการนะครับเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมนะครับคือสับสนนะครับในการที่ผมกำลังสนทนาอยู่นะครับคือมาว่านะครับคือรายการที่1นะครับเป็น KOMATSU PC 35 MR ขีด2นะครับเป็นรถขนาด 3.5 ตันมีตู้แอร์นะครับตัวนี้ lot number NO 1622ครับจัดส่งนะครับมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดเชียงรายลูกค้าเองเนี่ยคือรถเนี่ยไปรับจ้างนะครับคือเกี่ยวกับพวกงานรับเหมาอะไรอย่างนี้นะครับในเขตพื้นที่นะครับคือลูกค้าเองเนี่ยมีพื้นฐานเนี่ยจากพวกรถใหญ่มาก่อนนะครับเป็น โกเบ SK 200 มาก่อนตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยอยากจะรถเล็กเนี่ยไปรับจ้างเล็กๆน้อยๆนะครับในจุดที่ PC 200เนี่ยคือ ทำไม่ได้นะครับหรือเข้าไม่ถึงนะครับคือประมาณว่าอย่างนี้นะครับคือรถรายการนี้นะครับผมจบให้แก่ลูกค้าไปในราคา 720,000 บาทเราก็จะมีนะครับคือทำสีเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับคือติดแอร์ติดฟรีใหม่หมดทั้งคันนะครับแล้วก็คือเก็บรายละเอียดนะครับคือทุกๆอย่างให้รถเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากที่สุดนะครับรวมบริการจัดส่งให้เรียบร้อยของแถมอีกเพียบนะครับสำหรับรายการนี้นะครับคือลูกค้าเนี่ยขอซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมคือหัวกระแทกนะครับเดนเบอร์530ผมต้องบอกนิดนึงนะครับคือเดนเบอร์530นะครับคือยี่ห้อเดนเนี่ยมาตอนนี้ตีแบรนด์ในตลาดไทยเนี่ยถือว่าแรงมากนะครับเพราะว่าเดนเนี่ยคือมียอดขายนะครับมากกว่า 1,000 หัวไปแล้วนะครับแล้วก็มีระบบการรับประกันที่ถือว่ามั่นคงแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือผู้บริโภคนะครับหรือผู้ใช้งานจริงเนี่ยมาได้มีการพูดได้มีการบอกกันเยอะแยะมากมายว่าเป็นแบรนด์ที่แบบได้รับความนิยมมากเพราะราคาเนี่ยเป็นกันเองไม่สูงมากเกินไปสำหรับหัวเนี่ยผมจบในราคา 35,000 บาท 35,000 บาทนะครับถ้าลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับถ้าเป็นหัวยักษ์นะครับเป็นเก่าญี่ปุ่นหรือเก่านอกเข้ามาเนี่ยก็เราก็ยอมรับว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นราคานะครับบางทีเนี่ยแตะแสนบ้างบางที 70,000 80,000 บ้างแล้วพวกเนี้ยนะครับเป็นของใหม่นะครับเป็นของใหม่ดีกรีเป็นของใหม่มีของแถมมีเข็มเจาะให้2หัวมีเกวัดเติมลมมีถังไนโตรเจนมีประจงประแจถอดสายเสยให้แถมอีกชุดหนึ่งมันกลายเป็นว่า คือแบบใช้งานไปเนี่ย7 เดือน 8 เดือนปีหนึ่งพังหรือเสียหายเนี่ยผมว่ายังคุ้มเลยนะในราคา 35,000 นะครับจริงๆนะครับคือยี่ห้อเดนเนี่ยคือเขาผลิตมาเนี่ยหลากหลายสเปคนะครับสำหรับใส่รถขุดนะครับตั้งแต่พวก PC 20 PC 30 PC 120 200 มีหมดทุกไซส์นะครับสามารถติดต่อที่ผมได้นะครับ หัวยี่ห้อเดนพวกนี้ ต้องบอกอีกนึงว่าสินค้าเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับเอามาไม่ถึง100-200หัวนะครับซึ่งบางทีนะครับถ้าของหมดปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องรอยาวแต่ช่วงในเวลาเนี้ยนะครับสินค้าเนี่ยเพิ่งเข้ามาต้นเดือนเมษายนนะครับตอนนี้สั่งได้สั่งนะครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับมันต้องรออีกนานนะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งนะครับกว่าจะเอาเข้ามาได้เดือนละหนเดือนละหนนะครับเดือนหนึ่งก็มา100กว่าหัวนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องนิดนึงครับสำหรับรายการที่2นะครับที่ผมปิดการขายไปก็จะเป็น KOMATSU นะครับ PC 50UU-2 นะครับรถไซส์5ตันนะครับ lot number NO 1633นะครับสินค้ารายการนี้ผมจัดส่งให้มอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งประมาณว่านะครับคือลูกค้าเองเนี่ยมีจุดประสงค์เนี่ยคือจะไปรับเหมารับจ้างซึ่งลูกค้ามีพื้นฐานจากแมคโครมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ประมาณว่าสำหรับรายการนี้เราจบในราคา 550,000 บาทนะครับก็คือเป็นรูปแบบหลังคานะครับถ้าแบบตู้แอร์เนี่ย 620,000 แต่ลูกค้าเลือกเป็นรูปแบบหลังคาแทนนะครับเพื่อประหยัดงบนะครับแล้วก็ คือแบบว่าเหมือนหลีกเลี่ยงครับความจุกจิกเกี่ยวเรื่องแอร์ด้วยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับคือก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นรถที่ติดแบรนด์นะครับติดยอดนิยมมากๆสำหรับทางร้านเราซึ่งมีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือมีการจองมีการขายมาตลอดลูกค้าส่วนใหญ่นะครับยกตัวอย่างอย่างลูกค้าเจ้านี้จองมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับผมเพิ่งมีกำหนดส่งนะครับคือช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนในการต้องบิ้วเช็คระบบหลายๆอย่างนะครับคือทำสีเก็บรายละเอียดแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือทำตามคิวด้วยเพราะว่าคิวจองผมช่วงนี้คือจะหนาแน่นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ต้นปีและจนปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่ละเลยอยู่แต่ประมาณ10คัน10คันตลอด นะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ประมาณสักช่วงปลายเดือนเมษาแต่คือผมต้องขออภัยล่วงหน้าเลยว่า ชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับมีลูกค้าเนี่ยสั่งจองมาเยอะนะครับผมมีออเดอร์เยอะมากบางทีนะครับสมมุตินะครับผมเอามา7คันอาจจะเหลือแค่2คัน3คันเพราะที่เหลือเนี่ยคือมีการจองไปตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วแต่ของเนี่ยคือผมบอกตามตรงว่ายังไม่รู้นะครับว่าจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนเพราะยังไม่ได้ประมูลนะครับแต่สินค้านะครับคือลูกค้าเนี่ยคือเขาสั่งออเดอร์มาสั่งจองมา แล้วก็คือผมรับตามใบสั่งลูกค้าคือต้องการรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยเราก็จดเป็นรายการนะครับแล้วก็ไปจับประมูลนะครับในสินค้าที่ลูกค้ากำหนดมาให้หรือพูดง่ายครับมีใบสั่งมานะครับคือประมาณอย่างนี้นะครับคือลูกค้าหลายคนก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้คือแบบเป็น2มาตรฐานหรือเปล่าเรารับแต่ลูกค้าเฉพาะในกลุ่มนั้นหรือเปล่าไม่ใช่คือลูกค้าเนี่ยคือเขาจองด้วยเงินนะครับไม่ได้จองด้วยปากเปล่านะครับบางทีเนี่ยคือเขาโอนจองมาเพราะของซื้อของขายเนี่ยจองปากเปล่าไม่ได้นะครับอย่างพวกเขาเนี่ยคือโอนจองมานะครับสมมุตินะครับยกตัวอย่างสั่ง PC 40 รุ่น 7 อย่างเงี้ยมีตู้แอร์นะครับเท่านู้นเท่านี้อะไรเงี้ยคือลูกค้าก็โอนจองมาเลยนะครับแต่พอของผมในหน้าร้านไม่มีนะครับคือต้องไปหาให้ลูกค้านะครับโดยแหล่งประมูลต่างๆนะครับผมต้องบอกลูกค้าทุกท่านแบบนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่จะรอรับชมนะครับสินค้าล็อกใหม่เนี่ยแต่ถ้าผมขอบอกนิดนึงนะครับ PC 50UU-2 นะครับยังเหลืออยู่ในร้านอีก1รายการนะครับยังเหลืออีก1รายการสภาพดีด้วยนะครับใช้งานแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงและตัวนี้เป็นรหัส E ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าพลาดและเสียดายนะครับมีลูกค้าหลายคนนะครับคือก็รออยู่ รายการนี้ถ้าจองนะครับคือจอง 20,000 บาทนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับคือผมทำตามคิวซึ่งลูกค้าจองแล้วต้องรอให้ได้นะครับ 30-45 วันต้องรอให้ได้นะครับถ้ารอไม่ได้คือผมก็ไม่อยากจะรับจองนะครับเพราะว่าคืองานช่วงนี้มันเยอะผมทำตามคิวนะครับไล่ตามลำดับคิวไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฝากเพียงเท่านี้ครับอนุชาเวเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.